เซ็นทรัลพัฒนาทุ่มงบ 112 ล้านบาทให้กรมทางหลวงสร้างทางลอดกลับรถเซ็นทรัลศาลายาพร้อมมอบเป็นสาธารณประโยชน์ ล่าสุดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนำโดยคุณวรยาจิราธิวัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน พร้อมด้วยนายสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงได้ร่วมทำพิธีมอบทางลอดกลับรถโครงการก่อสร้างทางลอดกลับรถเซ็นทรัลศาลายาโดยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนได้มอบเงินสนับสนุนกว่า112 ล้านบาทให้กับกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมในการดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่ปี 2565 และแล้วเสร็จในปี 2566 และได้เปิดใช้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับทางลอดกลับรถเซ็นทรัลศาลายาตั้งอยู่บนถนนบรมราชชนนีทางหลวงหมายเลข 338 มีรูปแบบการก่อสร้างทางลอดขนาด 2 ช่องจราจร แบ่งทิศทางจราจรด้วยเกาะสีตีเส้น โดยทางลอดแห่งนี้ค่ะตั้งห่างจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาประมาณ 500 เมตรค่ะช่วยให้ประชาชนสามารถใช้เส้นทางเข้าออกได้คล่องตัวสะดวกมากขึ้น ทางลอดแห่งนี้ค่ะใช้สำหรับรถเล็กที่มีความสูงไม่เกิน 2 เมตรครึ่ง เรียกได้ว่าทางลอดนี้ค่ะจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับชาวจังหวัดนครปฐมและประชาชนที่สัญจรไปมากันค่ะ
ก็เซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะคะ เราก็เป็นบริษัทที่มุ่งมั่นที่จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับทุกคนนะคะแล้วเราก็เล็งเห็นว่าการที่เรามีศูนย์การค้านะคะในแต่ละย่านในแต่ละเมืองเนี่ยเราก็อาจจะเป็นหน่วยงานหนึ่งนะคะที่ทำให้มีประชาชนเข้ามาใช้พื้นที่บริการเยอะนะคะ เราก็เลยมีความคิดเห็นแล้วก็ได้มีโอกาสไปปรึกษากับทางกรมทางหลวง ท่านอธิบดีก็แนะนำว่านะคะก็อยากว่าถ้าเราจะทำให้รถไปมาได้สะดวกเนี่ยก็อยากให้ทำทางลอดนะคะ ก็เลยเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เราทำร่วมกับกรมทางหลวง เราก็เลยมีความยินดีที่เราได้บริจาคแล้วก็มอบเงิน 112 ล้านบาทนะคะ มอบให้กับทางกรมทางหลวงก็ได้จัดแผนนะคะ แล้วก็ได้สร้างโมเดลนะคะ ซึ่งเป็นทางลอดนะคะบนถนนบรมราชชนนีนะคะ ซึ่งเป็นทางหลวงหมายเลข 338 นะคะ แล้วก็เป็นทางลอด ซึ่งก็หวังว่าท่านก็ มีความพึงพอใจนะคะ หลังจากที่ได้ออกแบบแล้วก็ก่อสร้างเนี่ยก็จะดูแลตั้งแต่เรื่องให้รถไปมาได้สะดวกมากขึ้นนะคะ แล้วก็มองถึงแผนการลงทุนระยะยาวของภาครัฐไม่ให้มีความซ้ำซ้อน แล้วก็มีความเชื่อมโยงในอนาคตด้วยนะคะ การที่เราทำงานร่วมกับกรมทางหลวงแล้วนะคะ เราก็ยังทำงานร่วมกับหน่วยราชการต่างๆไปถึง 10 หน่วยงานราชการ ทั้งนี้ทั้งนั้นเซ็นทรัลพัฒนาก็รู้สึกมีความยินดี แล้วก็รู้สึก ดีใจที่เป็นส่วนร่วมของภาครัฐนะคะ แล้วก็ทำให้ประชาชนมีความสุขมากขึ้นนะคะ
ก็เป็นความร่วมมือนะครับระหว่างทางเซ็นทรัลกับทางกรมทางหลวงนะครับรูปแบบแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมก็ไม่บ่อยนะครับไม่บ่อยนะครับผมมองว่า ในเส้น338เนี่ยนะครับถนนบรมราชชนนีเนี่ยก็เริ่มจากกลางเมืองเลยไปจนถึง สามแยกที่ไปนครปฐมนะครับเป็นเส้นทางสายหลักนะครับปริมาณจราจรก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันก็ประมาณ 80,000 คันต่อวันซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่รถสูงมากนะครับสูงมากเพราะฉะนั้นการที่จะมีการเชื่อมเส้นทางระหว่างห้างนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าเซ็นทรัลเนี่ยเป็นห้างสรรพสินค้าที่คนนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ในกรุงเทพชานเมืองหรือต่างจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นการเข้าออก ของพื้นที่ที่ติดกับทางหลวงแผ่นดินเนี่ยนะครับซึ่งรถเยอะอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เป็นความสำคัญที่ต้องมีการออกแบบร่วมกันนะครับระหว่างทางห้างสรรพสินค้านะครับกับทางกรมทางหลวงนะครับกรมทางหลวงมีหน้าที่อะไรเรามีหน้าที่ดูแลการเชื่อมเส้นทางนะครับระหว่างภาคเอกชนกับทางหลวงแผ่นดินซึ่งจะมี รถเนี่ยรถประชาชนทั่วไปใช้งานเนี่ยเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นการเข้าออกนะครับความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ความสะดวกนะสุดท้ายโจทย์ก็สรุปลงตัวนะครับถ้าใครมาใช้ก็จะเห็นว่าไม่ได้เอื้อกับทางเซ็นทรัลอย่างเดียวนะครับคนทั่วไปเนี่ยนะครับสามารถจะกลับรถนะครับได้แล้วก็รูปแบบครั้งนี้เป็นรูปแบบก็ถือว่าเป็นรูปแบบใหม่นะ ในการที่จะมีการออกแบบ ในการกลับรถเนี่ยเป็น underpass นะครับถ้าใครดูก็จะเห็นว่าแล้วพอขึ้นมาแล้วก็ยังมีวงเวียนในการที่จะมีการแยกไปซ้ายไปขวาอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นรูปแบบที่ดีที่ดูแลสวยนะครับโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณเซ็นทรัลนะเพราะถ้าเซ็นทรัลไม่บริจาค เราอาจจะทำแต่อาจจะทำช้า หลักการเราคือให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถไปใช้ได้ด้วยแล้วก็ใช้ได้ตลอดคือบางจุดเนี่ย ถ้าเราเห็นว่าเราสามารถที่จะดำเนินการเองได้อยู่ในแผนเราก็จะมีการทำอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า ช่วงเวลา phasing ในการทำนี่มันอาจจะต้องรอเวลาหน่อยนะครับแต่ถ้าเคสแบบนี้มีภาคเอกชนเขาเรียกว่ามีการบริจาค หลักๆก็คือเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์นะครับเพื่อคนอื่นที่ใช้ได้ด้วยนะครับไม่ได้ว่าทางเซ็นทรัลหรืออะไรใช้ได้คนเดียวถ้าแบบนี้เราก็ไม่อนุญาต
ของทุกคน ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะว่าตอนนี้เนี่ยทางลอดกลับรถเนี่ยก็เปิดดำเนินการแล้ว แล้วก็มีความสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ปลอดภัยมากๆด้วย ท่านอธิบดีก็พูดเองนะคะว่าน่าจะเป็นต้นแบบในการจราจร แล้วก็การหมุนเวียนรถได้คล่องตัวและสะดวกปลอดภัยนะคะ แล้วก็ในฐานะที่เซ็นทรัลพัฒนานะคะ เราก็ต้องการเป็นส่วนร่วมของชุมชนสังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ในสิ่งที่เราจัดทำทั้งหมดเนี่ยเราก็ทำเพื่อสาธารณประโยชน์กับทุกคนนะคะ เราอยู่ใกล้มหาวิทยาลัย เราอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะ เราอยู่ใกล้ศูนย์ราชการต่างๆ แล้วก็เราก็เป็นพื้นที่สำหรับทุกคนจริงๆนะคะ เราเป็นพื้นที่ของ Center of Life นะคะ ก็อยากจะฝากฝังตรงนี้นะคะ เทศกาลสงกรานต์ก็มาถึงแล้ว การใช้รถก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ ตอนนี้เส้นทางสะดวกสบายแล้วก็รถไม่ติดนะคะ ก็อย่างน้อยช่วยอำนวยความสะดวกให้ทุกคนเดินทางได้อย่างปลอดภัยในช่วงวันสงกรานต์นี้ด้วยค่ะ